แต่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไอ้ตัวนี่แหละเหมาะสุดเลย
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับใช้งานมาค่อนข้างนานเลยกว่าจะได้รีวิวนะครับเพราะว่ารอซอฟต์แวร์มันอัปเดตเนาะคือตัวเนี้ยจะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับเริ่มต้นที่ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยนะครับราคาโปรโมชั่นถูกมากเลยคือที่ผมบอกว่าถูกเพราะอะไรมันเป็นรุ่นที่เป็น แอล ที อี แล้วมันเป็นตัวท็อปของ Samsung ซึ่งที่ผ่านมา Samsung ไม่เคยออกตัวท็อปเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับอย่าง Watch หกเดี๋ยวจะเป็นอลูมิเนียมเนาะเป็นหน้าปัดเล็กดำน้ำก็ได้ไม่เยอะอะไรพวกนี้ตัวนี้เนี่ยในราคา หมื่นหกพัน กว่าๆนะที่คนในกลุ่มเนี่ยไปซื้อมาผมว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับราคานี้เพราะว่ามันให้ฟีเจอร์จัดเต็มทุกอย่างถ้าเกิดคุณจะเทียบกับฝั่ง Apple ที่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าราคามัน สี่หมื่น เลยนะครับกรณีนี้เราไม่ได้ใช้ Samsung โฟร์ หก เหมือนกันเนี่ยมันเป็นเหตุผลง่ายมากที่จะตัดสินใจซื้อเพราะมันไม่แพงไงซึ่งคุณจะได้ตัวท็อปมาเลยนะแล้วก็วัสดุพวกนี้มันทำออกมาได้ดีนี่ในข้อดีข้อที่สองต่อจากข้อหนึ่งก็คือว่ามันเป็น เอ ไอ Smart Watch นะครับซึ่งเดี๋ยวรอต่อจากนี้น่าจะมีตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว เอ ไอ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ให้คำแนะนำกิจวัตรของเราได้คือเราใช้ชีวิตในวันหนึ่งเนี่ยเรานอนเราเล่นกีฬาพวกนี้มันก็จะทำการวิเคราะห์ออกมาว่าคะแนนเราอยู่ระดับไหนนะครับเจ็ดสิบห้าคะแนนเนี่ยถือว่าดีนะเนี่ยแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้ว่าปัจจัยพลังงานนอนหลับเฉลี่ยเนี่ยดีเยี่ยมครับกดไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับว่าเรานอนดีแบบไหนนะซึ่งเขาก็จะเฉลี่ยมาให้เลยซึ่งกิจกรรมวันก่อนหน้าเขาก็จะเปรียบเทียบให้ด้วยนะครับเวลาการเคลื่อนไหวเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจในขณะนอนหลับเนี่ยคือมันจะเปรียบเทียบมาให้เลยนะก็ความแน่นอนในเวลาการนอนหลับเขาก็จะเอาเวลาในการนอนหลับมาเฉลี่ยนะครับผมนอนไปแปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยสม่ำเสมอในการเข้านอนคุณหลักจะสี่สิบอ่ะคุณจะซีเรียสเรื่องการนอนแล้ววันหนึ่งเราจะต้องเก็บคะแนนเก็บนอนได้กี่ชั่วโมงเราถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีและสุขภาพเราถึงจะดีนะครับคือให้มันประมวลผลให้เลยจุดนี้คือจุดที่ดีนะเนี่ยแล้วก็จะมีอัตราการเฉลี่ยคือจะเป็นกราฟอย่างนี้ให้เลยนะครับไม่ต้องเอาไป export ออกนอกจากตัววิเคราะห์ให้คำแนะนำกิจวัตรแล้วเนี่ยก็จะมีตัว เอ จี อี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามีข้อมูลกว่านี้ผมอาจจะรีวิวจุดนี้ได้นะครับมันจะแสดงถึงแบบการเผาผลาญแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการรับประทานอาหารของเรานะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมใช้นะครับมันเป็นโค้ชสำหรับการนอนผมก็จะให้โค้ชเนี่ยมากำหนดนี่คือเราสามารถตั้งหน้าปัดเป็นโค้ชได้นะครับคะแนนการนอนหลับเนี่ยแปดสิบห้าคะแนนคือเขาจะเอาการนอนหลับหลักๆมาไว้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเขาก็จะคำนวณการนอนหลับของเราทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเขาจะบอกว่าลองหายใจลึกแล้วก็จะมีโค้ชการนอนหลับเนี่ยนิสัยหลักของสัปดาห์นี้เราก็ติ๊กเข้าไปว่านิสัยเราทำอะไรบ้างทำสมาธิเวลาเย็นฝึกลุกออกจากเตียงรับประทานอาหารเช้าเราก็ติ๊กไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีโค้ชบอกว่าเราควรจะทำยังไงคือสามารถดูนาฬิกาได้เลยความสม่ำเสมอดีเยี่ยมเนี่ยพอใช้กิจกรรมวันก่อนหน้าคือเขาจะเปรียบเทียบให้เลยนะพอเรามาดูเนี่ยก็จะมีสิงโตเพนกวินนะครับสิงโตคือเยอะสุดเลยคือเจ้าป่าแม่งนอนตลอดเลยนะฮะคือผู้ที่นอนหลับจะมีรูปแบบการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพสิงโตมันดีต่อสุขภาพเพนกวินเนี่ยเขาบอกว่าตื่นตัวและระวังเฝ้าระวังอยู่เสมอนะแล้วก็วอลลัสมีตุ่นมีอะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะได้แบบไหนเราจะประเมินกับเขาเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องมาทำความเข้าใจกับมันเยอะบางคนไม่มีเวลาก็ดูที่เขาแนะนำเลยว่าเขาแนะนำให้ทำอะไรคุณนอนน้อยไปคุณนี่ไปก็ทำได้นะครับโอเคครับมาดูว่า Watch Ultra จะแม่นแค่ไหนเรื่องการเต้นหัวใจ การนำทางพวกนี้นะครับ ซึ่งผมเอาไปออกกำลังกายมาประมาณ สี่ถึงห้า รูปแบบทดลองใช้หลาย ๆ วันมานะ เอาจากกราฟนี้ก่อนผมจะเทียบกับ Watch แปด นะครับ Watch แปด เนี่ยเป็นสมาร์ทวอทช์ที่เทียบกับเครื่องวัด heart rate เนี่ยค่อนข้างตรงมาก แล้วมันได้เกรดสูงสุดเลย ผมก็จะเทียบกับ Watch แปด เลยเพื่อความง่ายแล้วก็เร็ว ก็คืออย่างนี้ เริ่มต้นเนี่ยคุณจะเห็นว่า Watch แปด เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน Watch Ultra จะเป็นสีม่วงนะครับ อัตราการเต้นหัวใจเนี่ยมันจะจับได้ค่อนข้างจะเบานะครับ แล้วมันจะเร่งขึ้นมาช้าแรกๆนะ แต่ว่าพอเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่เส้นขนานขนานกันเลยแบบนี้นะครับ แสดงว่าแม่นพอสมควรนะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยคุณต้องทำใจนิดนึงนะครับ พอวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ย อันนี้คือกราฟเนี่ยยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ สิ้นสุด Watch Ultra เนี่ยก็จะมีแบบสูงกว่าเล็กน้อยนะครับตรงนี้ ร้อยหกสิบ กับ ร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็จะเอาไปถัวกับช่วงแรกได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้วัดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเนี่ยมันสามารถใช้ได้ เพราะว่าระยะทางพวกนี้มันแม่นหมดเลย ระยะทางเทียบกับ Garmin พวกนี้เทียบกับหลาย ๆ ตัวที่เป็นสมาร์ทวอทออกกำลังกาย คือระยะทางค่อนข้างแม่นมากนะครับ บวกลบไม่เกิน ยี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตรอะไรเงี้ยพอๆกันเลย แล้วก็อัตราการเผาผลาญก็พอๆกัน ฉะนั้นมันก็จะถัวๆพวกเนี้ยเห็นไหมพวกท้ายๆที่มันแบบสีม่วงมันเด้งสูงขึ้นเนี่ยไปถัวตรงแรกๆของพวกนี้เนี่ยที่ลูกศรผมชี้เนี่ยประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ถือว่าผมแนะนำเลยถ้าเกิดคุณอยากใช้ Watch Ultra เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ พอมาดูตรงนี้ elevation นะครับก็คือความสูงนั่นเองจะเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่ามันวัดระดับความสูงเนี่ยเพี้ยนนะ นี่คือความสูงระดับ สามสิบ กับระดับแค่ประมาณ ห้า จริง ๆ แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นที่สมาร์ทวอทผมหรือเปล่า ผมก็เลยไปดูสื่อนอกด็อกเตอร์เขาก็วัดมาก็เป็นเหมือนกันเลยคือ ถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานกลางแจ้งหรือวิ่งกลางแจ้งเนี่ยการจับความสูงเนี่ยมันก็จะเพี้ยนเพี้ยนๆแบบเนี้ยคือมันเพี้ยนขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่องการจับความสูงนี่คือเรื่องนี้ที่คุณจะต้องซีเรียสนะครับทีนี้มาดูเรื่องดาวเทียมนะครับตัวนี้เป็น Dual มาแล้วเนาะซึ่งมันทำงานได้ดีกว่า Watch เจ็ด ด้วย แล้วก็ดีกว่า Watch หก ค่อนข้างเยอะ และดีกว่า Apple Watch แปด ของผมด้วยนะครับ Watch แปด เนี่ยดาวเทียมค่อนข้างแม่นแล้วนะ สีม่วงก็คือ Watch Ultra สีน้ำเงินก็คือ Watch แปด เหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าสีม่วงเนี่ยวิ่งตรงเลยนะ เพราะว่าผมวิ่งฝั่งซ้ายมือก็คือริมถนนตรงนี้เลย แต่มันก็จะมีอาการเข้าไปตรงเนี้ยคือจริง ๆ แล้วผมใส่คนละข้างไงผมสลับใส่ซ้ายกับขวาคนละข้าง Watch แปด เนี่ยไปอยู่เลนนู้นเลย มันก็น่าจะจับเป็นล็อกไปเลยแหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้จริง ๆ แล้วมันตรงทั้งคู่นะครับเนี่ยเสถียรแล้วก็ตรงทั้งคู่ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ไปดูสื่อนอกมาเขาก็บอกเหมือนกันว่าเออ Watch Ultra เนี่ยพัฒนาเรื่องดาวเทียม จี พี เอส การจับ Satellite มาดีกว่ารุ่นเดิมๆ ค่อนข้างเยอะครับ อยู่ในเกณฑ์แบบดีค่อนไปดีมากอ่ะนี่แล้วก็สิ้นสุดที่ตรงนี้ ถือว่าดาวเทียมเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับไม่โดดแล้วก็มีความเสถียรภาพของเส้นอย่างดีเลยนะครับไม่กุ๊กกิ๊กงอกแงกงุกงักงุกงิกนะฮะโดยประมาณ ทีนี้เรามาดูการวิ่งในร่มบ้างนะครับวิ่งในร่มพวกนี้ก็เอาอยู่นะครับวิ่งในร่มวิ่งกลางแจ้งปั่นจักรยานพวกนี้เอาอยู่หมดเลยเดี๋ยวเราให้ดูทีละอย่างพวกนี้เนี่ยวัดแม่นเลยนะครับ Galaxy Ultra เนี่ยคือตัว New Gen ที่ Samsung ทำมาเนี่ยโดยที่ Gen ก่อนๆเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงอะไรบ้างนะครับแต่ว่า Gen เนี้ยซื้อได้ก็คือดูนะสี น้ำเงินเนี่ยก็จะเป็น Watch แปด เหมือนเดิมนะครับ สีม่วงก็จะเป็น Watch Ultra การจับ heart rate นี่ก็ตรงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ หรือระยะทางพวกนี้ก็คือตรงผิดพลาดน้อยนะครับ อันนี้เป็นว่ามันใช้ได้เลยนะครับ นี่คือวิ่งในร่มก็ถือว่าตัวนี้ผ่านเลยนะ แล้วก็ตัวของระยะทางครับ สีน้ำเงินก็ Watch แปด สีม่วง Watch Ultra ผมไม่เข้าใจว่าทำไม Watch Ultra มันจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเหมือนวัดค่าได้ไม่เต็มที่อ่ะดูดิ เนี่ยพอเราชี้ตรงที่กราฟเส้นน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องระยะทางขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่พอ Watch Ultra เนี่ยมันอยู่ที่ค่าศูนย์เลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเนาะ เรื่องการปั่นจักรยานก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นหยักๆสังเกตง่ายๆเลยซัมซุงจะเป็นเส้นหยักๆๆๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจนี่คือค่อนข้างจะตรงกันด้วย ตอนที่ยังไม่ได้เอามาทำพอร์ตเป็นกราฟเนี่ยดูนาฬิกาก็ตรงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจเนี่ย อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว developer fields นะครับ ก็เหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับ ค่า native heart rate แทบจะสิงร่างกันไปเลยนะครับ นี่ทำได้ดีนะเอามาดูการ weight training นะครับ ตัวนี้จะสลับสีนิดนึง ตัวเส้นสีน้ำเงินจะเป็น Watch Ultra เส้นสีม่วงเนี่ยจะเป็น Watch แปด ซึ่งจะดูว่าอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยเวลาจับอัตราต่ำๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ไปดูสื่อต่างชาติมาก็เป็นเหมือนกัน มันไม่ค่อยได้แบบ real time แบบขึ้นเท่าที่ควรอย่างเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยผม ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่ผมยก weight หนักๆขึ้นจำนวน หนึ่งเซตเนี่ยทำไมของ Samsung เนี่ยมันตกลงไปเป็น ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันสวนทางกับค่าปกติเลย อัตราการเต้นหัวใจที่จะต้องขึ้นนะครับ มันจะเป็นทั้งหมดเลยกับการเล่น weight training นะครับ ซึ่งผมจะมีข้อมูลอ้างอิงจากการรีวิว Watch Ultra ของดรต่างประเทศนะครับสองท่านด้วยกันเนาะ เนี่ยพอเป็น Developer Field ก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัว heart rate จริงๆ ควรจะขึ้นเป็น ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็น ร้อยยี่สิบแปด ตกได้ไงไม่รู้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ลองอีกรอบหนึ่งเอาไปใส่ข้างขวาบ้างนะครับ จากใส่ข้างซ้ายไปใส่ข้างขวา ผลที่ออกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือว่ามันก็จะวัดแปลกๆอ่ะ อย่างตัวที่ไม่ขึ้นก็ขึ้นอ่ะซัมซุงจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เปลี่ยนสลับไปมือขวาเนี่ยเราไม่ได้เลือกว่าให้นาฬิกาอยู่มือขวานะ อันนี้คุณต้องระวังนะครับ อันนี้ผมลองทดลองดูเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าคุณลืมสลับข้างหรือใครมายืมใส่อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้อย่าลืมนะครับเลือกให้ตรงข้างนะ ซ้ายคือซ้ายขวาคือขวานะ มันจะไม่ได้แบบ detect แม่นฉะนั้นเนี่ยเห็นปะที่อัตราการเต้นของหัวใจมันขึ้นสูงๆเนี่ยร้อยห้าสิบสี่ตัวนี้จะเป็นร้อยสองอยู่เลยร้อยสองนี่ไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> นี่ยกตั้งเซตหนึ่งนะครับมันจะเพี้ยนๆแบบนี้ยิ่งเราไม่ตั้งนี่เพี้ยน ฉะนั้นที่ผมแนะนำก็คือว่าปั่นจักรยานวิ่งกลางแจ้งกีฬากลางแจ้งอะไรที่ใช้ประจำอ่ะวิ่งเวิ่งเดินอะไรเงี้ยแม่นดีนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือ weight training เนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงนะครับเดี๋ยวรออัปเดตซอฟต์แวร์อะไรก็ว่ากันไป ข้อที่สามเนี่ยรูปทรงสวยมาก จริงๆแล้วถ้าไม่มี Apple Watch ก่อนหน้านี้นะครับแล้วตัวนี้ออกมาเนี่ยผมก็จะมองว่ามันสวยมากเลยนะ เพราะมันเป็นการดีไซน์แบบนาฬิกาเก่าๆอ่ะที่มันเป็นทรงเหลี่ยมแล้วก็เป็นกลมๆข้างในอย่างนี้ ซึ่งจริงๆ Samsung ให้เหตุผลว่าการที่ทำนาฬิกาทรงนี้มาเนี่ยป้องกันแรงกระแทกที่ก่อให้เกิดความเสียหายระหว่างตัว main ของมันนะครับ พอมันมาอยู่ใน Watch Ultra เนี่ยมันรู้สึกสวย หลายๆคนเนี่ยซื้อเพราะว่าดีไซน์มันสวยเลย แต่เสียดายพวกสายพวกอะไรมันแอบไปคล้าย Apple Watch นะครับ มันกลายเป็นความ unique ความมีกิมมิกเนี่ยมันเหมือนเขาเกินไปหรือเปล่า เป็นปัดกลมๆ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่น Ultra เหมือนกันอีก พอมาเป็นปีใหม่ที่เน้นความแข็งแรงเหมือนกันอีก มันกลายเป็นมันอดคิดไม่ได้ไง แต่ถามว่าสวยไหมสวยแล้วก็ใช้ไทเทเนียมเกรดสี่นะครับ ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยใช้ไทเทเนียมเกรดสอง เกรดแต่ละเกรดเนี่ยจะมีระบุไว้อยู่ว่าใช้งานแบบไหนนะครับ เหมาะสมอะไรแค่ไหน ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้แข็งแรงกว่าเดิมแล้ว เพราะว่าพวกวัดหกวัดเจ็ดเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม ไทเทเนียมปกติมันแข็งแรงอยู่แล้ว อย่างผมใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเทียบกับ ยี่สิบสาม Ultra คือแข็งแรงคนละเรื่องเลยครับ ผมทำตกทำอะไรฝาหลังแตกขอบเครื่องไม่เป็นไรเลย คือแข็งแรงจริงนะ แต่ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปลอง drop test นะครับ อันนี้ต้องให้เวลาการใช้นานๆ แล้วมันดูบึกบึนแข็งแรงกว่ารุ่นผ่านๆมาของ Samsung เลย มันเหมือนเป็น New Gen ไปเลยอะตัวเนี้ยมันจะวัดได้ค่อนข้าง real time แล้วมันทำการวัดได้ดีกว่า Gen หก เก่าๆมาด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือน ergonomic มันดีกว่าเดิมนะ เวลาเราใส่มาเนี่ยด้วยขนาดตัวหน้าปัดด้วยนะครับ แล้วตัวเครื่องของมันเนี่ยมันครอบคลุมตัวนี้แล้วพอเราใส่สายลงมาเนี่ยผมจะบ่นตลอดเลยว่า Galaxy Watch เนี่ยมันมีปัญหากับผมคือผมใส่แล้วมันไม่ค่อยลงข้อมือนะครับทำให้เวลาการวัดการนอนต่างๆเนี่ยมันติดติดดับดับๆบางทีมันไม่ได้บางทีมันไม่แม่น คือสายเวลามันลังมาปุ๊บเนี่ยตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะติดกับข้อมือเลย ซึ่งมันจะไม่สไลด์ครับผมเนี่ยทั้งออกกำลังกายดันพื้นเล่น weight พวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยสไลด์ ไม่แน่ใจว่าด้วยสายที่มันกว้างแล้วก็มันมีตัวหยักๆนี่หรือเปล่า มันทำให้หนีบแน่นขึ้น มันไม่สไลด์ลื่นเหมือนสายไอ้พวกวัดหกเก่าๆเนาะแล้วเวลาเราดันอย่างนี้นะครับเวลาเราเต้นไม่ใช่เวลาเราวิดพื้นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่แน่นอย่างนี้ อย่างผมไปวิ่งเนี่ยสลับไปทั้งข้างซ้ายข้างขวาในการวัดค่า เวลาวิ่งเนี่ยเหมือนตัวน้ำหนักมันเนี่ยมันจะห้อยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ขยับเพราะว่าสายมันเนี่ยมันรัดได้ค่อนข้างดี อันนี้ต้องขอชม อ้างอิงจากข้อที่สามมันเป็นข้อที่ สี่ ก็คือว่าสเปคมันดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ ซึ่งจริงๆแล้วใน Watch หก Watch เจ็ดเนี่ยมันจะดำน้ำได้รองรับ ห้า เอ ที เอ็ม คือ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น Watch Ultra เนี่ยดำได้ หนึ่งร้อย เมตร คือสเปคดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะจอสว่างเทียบกับมือถือได้เลย พวก เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยลองไปใช้กลางแจ้งอะไรดูเนี่ยจอสว่างมากๆนะครับแล้วก็ดาวเทียมเนี่ยให้ จี พี เอส มาเป็น แอล วัน กับ แอล ห้า แล้ว Samsung เนี่ยส่วนมากจะใส่มาเป็น Single นะครับตัวนี้เป็น Dual ก็คือมันจะสามารถจับแม่น ซึ่งผมลองไปจับมาแล้วเทียบกับ Apple Watch พวกนี้คือแม่นแม่นจริงถถือว่าทำได้ดีถ้าเทียบกับ Smart Watch ที่เป็น Wear โอ เอส ฝั่งของ Android จริงๆ Watch เจ็ดเนี่ยให้ Dual จี พี เอส มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าจากที่ผมไปศึกษาดูเนี่ย Watch เจ็ด ก็ยังมีความกระโดดความลัดของเส้นทางมากกว่า Watch Ultra Watch Ultra เนี่ยไม่รู้วาง ergonomic หรือว่าเสาสัญญาณยังไง แต่แม่นค่อนข้างแม่นทำได้ดีเลยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำได้ดีนะครับ ตัว Watch หก เวลาวิ่งมันจะเป็นเส้นทางแบบลัดทางก็มีนะครับ ลัดทางหรือว่าจุดของเราที่วิ่งมันจะโดด ในสื่อต่างประเทศเนี่ยลองไปเทียบกับตัว Garmin เนาะเทียบกับวัดกับดาวเทียมวัดกับอะไรดู ถือว่าเขาให้คำชมตัว Watch Ultra ค่อนข้างดีมาก แล้วพอเปลี่ยนมาเป็น gen นี้ก็ก็ดีขึ้นนิดหน่อย ดีขึ้นอีกนิดหน่อยแต่ว่า ใน Samsung ที่เคยทำมามันไม่เคยดีขนาดนี้เนาะระดับดาวเทียมแบบนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะอาจจะมีรัดบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยถ้าเทียบกันเนี่ยถือว่าเล็กน้อยมากมีความเสถียรพอสมควรเลยแล้วก็มีความนิ่งดีด้วยจะไม่แบบโดดไม่อะไรมากนะครับแล้วก็ตัวชิปเซ็ตพวกนี้จะเป็นห้าแกนแล้วนะเป็น RAM สอง Storage สามสิบสอง เป็น Exynos แบบห้าแกนสามนาโนเมตรนะมันจะมีการประหยัดพลังงานที่ดีนะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างประหยัดพลังงานผมลองใช้หนักๆเนี่ยทั้งเอาไปวิ่งวิ่งวันละสี่โลวิ่งข้างนอกนะครับจับ จี พี เอส ไปด้วยแล้วก็กดเล่นกดอะไรด้วยเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสองวันเป๊ะๆเลยนะครับก็คือสี่สิบแปดชั่วโมงได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยคุณจะอยู่ได้ประมาณสามวันไม่ได้จับ จี พี เอส นะคือคุณนั่งเล่นเดินอะไรพวกนี้มันอยู่ได้ประมาณสามวันแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่นอนด้วยเนี่ยมันจะอยู่ได้เกือบประมาณเกือบสามวันประมาณสองวันยี่สิบชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยขยับเวลาผมนั่งทำงานเนี่ยผมตีให้ประมาณสามวันนะแล้วก็เนี่ยถ้าใช้เต็มที่อย่างที่ผมใช้เนี่ยจับการเต้นหัวใจจับดาวเทียมการแจ้งเตือนประมาณสองวันน่ะได้เลยแล้วก็ตอนผมอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยผมใช้เดินอย่างเดียวเนาะวันหนึ่งเนี่ยมันกินแบตไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันอยู่ประมาณสามวันนะครับแล้วก็สเปคการชาร์จเนี่ยตัวนี้มันมาให้สิบวัตต์แล้วตัวเดิมๆอย่าง Watch หกเนี่ยให้มาห้าวัตต์ซึ่งมันชาร์จช้ามากสืบเนื่องจากสเปคที่ดีแล้วข้อที่ห้าก็คือฟีเจอร์เนี่ยจัดเต็มเลยนะทั้งการแจ้งเตือนการล้มคุณก็สามารถติ๊กที่ fall detection ได้เลยมันมีตั้งแต่ Galaxy Fit สามละเวลาล้มก็จะแจ้งเตือนนะครับส่ง เอส โอ เอส ส่งตำแหน่งหรือว่าเวลาคุณมีอุบัติเหตุมีอะไรเนี่ยคุณก็สามารถกดจากโทรศัพท์แล้วตรวจจับได้มันก็จะส่งแผนที่ไปให้นะส่งเบอร์โทรศัพท์ไปให้หรือว่าโทรไปหาแล้วก็สามารถเมมเบอร์โทรได้นะครับว่าจะโทรไปหาใครแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกดไซเรนได้นะครับคือกดปุ่มเนี้ยค้างไว้ห้าวินาทีซึ่งดังมาก
เราจะลองเสียงไซเรนว่าดังแค่ไหน กดค้างไว้ห้าวิครับ ขึ้นแล้ว อันนี้ยังดังไม่เท่าไหร่ พอเสร็จเสร็จนี่คือดังมาก ตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบเมตรนะครับ กลางแจ้งเสียงดังอยู่นะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองแล้วมันมีรถพลุกพล่านอ่ะ ไม่ค่อยได้ยินหรอก แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะเนี่ยคือดังมาก
แล้วก็ข้อดีข้อที่หกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้ Apple Watch มานะครับ Apple Watch เนี่ยในเมนูมันจะมีค่าที่มันเฉลี่ยมาให้นะเอาง่ายๆเลยเวลาเรื่องการกดกดเข้าไปดังสุขภาพเนี่ยตัว Samsung เนี่ยเวลามันกดมันกดง่ายครับคุณไม่ว่าคุณจะกดตรงไหนเนี่ยมันจะลิงก์ไปให้เลยสมมติว่าคุณกดอันเนี้ยเคลื่อนไหวใช่ปะเนี่ยมันก็มีกดมาให้มันก็จะมีกดมาให้ตลอดอะว่าคุณวิ่งแค่ไหนอัตราการเต้นหัวใจแค่ไหนมันสรุปมาให้ใช่ไหมแต่ Apple Watch เนี่ยคุณจะต้องมาหน้าสรุปใช่ไหมสมมติว่าผมกดก้าวเดินเนาะแสดงทั้งหมดไฮไลท์เนี่ยคุณจะไปกดเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณจะต้องกดมาสัก สองสาม ทีอ่ะการออกกำลังกายกดเข้ามาแล้วคุณก็ต้องกดเข้ามาที่แสดงข้อมูลทั้งหมดแล้วคุณก็ไปกดอ่ะสมมติกดอันนี้คือการเข้าถึงเนี่ยผมค่อนข้างจะใช้เวลาในการเข้าของตัวนี้พอเราดูระยะทางได้เนาะมันก็สามารถจิ้มบอกได้เลยนะครับว่าตรงวินาทีเนี่ยทีละสิบวิเนี่ยอัตราเต้นเท่าไหร่แล้วเราวิ่งโซนไหนอะไรยังไงนะครับเป็นกราฟมาให้อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เนี่ยการยกตัวจังหวะพวกนี้นะครับมีมาให้เป็นกราฟแบบนี้เลยดูง่ายแล้วก็คือเนี่ยช่วงอัตราการเต้นหัวใจนะครับคือเขาจะบอกเลยว่าโซนห้าเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโซนห้าสูงสุดเนี่ย สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซนสี่แอโรบิกเนี่ย ห้าสิบสี่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมันบอกได้ดีแล้วมันเป็นกราฟให้อย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเราจิ้มได้เลยแล้วก็มันบอกอย่างนี้เลยนะครับมันเฉลี่ยมาให้เลยแล้วก็มีการฟื้นฟูอัตราการเต้นหัวใจมีบอกมาให้เลยข้างล่างเนี่ยว่าวินาทีที่หกสิบเนี่ยมันลดลงเท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่มันจะมีบอกละเอียดนะครับแล้วก็จะมีกราฟมาให้ดูแบบละเอียดเลยเนี่ย metric การวิ่งคือคุณจะรู้เลยว่าความไม่สมดุลของคุณเนี่ยในระดับไหนเวลาเท้าสัมผัสพื้นที่ไหนแล้วก็เวลาเท้าไม่สัมผัสพื้นเนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ความสม่ำเสมอเนี่ยผมเป็นสีส้มคือ bad เพราะว่ามันร้อนผมเดินอย่างเดียวเนี่ยแนวตรงความแข็งตึงพวกเนี้ยมันก็จะมีบอกมาเป็นจุดๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์บอกดีเยี่ยมนะเวลาเท้าไม่สัมผัสพื้นอะไรเงี้ยความสม่ำเสมอพวกนี้มันจะมีมาให้นะครับคลิกเข้ามาก็เป็นกราฟแบบนี้เลยอันนี้ที่ผมชอบนะแล้วก็โปรแกรมที่คุณออกกำลังกายเนี่ยเวลาคุณติ๊กเข้ามามันก็จะมีข้อมูลบอกทั้งหมดเลยแผนภูมิพวกนี้นะครับระยะแคลอรี่ละเอียดเท่าไหร่นะครับความสมดุลที่ผมบอกเมื่อกี้มีบอกได้ว่าองศาที่เราวิ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเอ็ดองศาที่เราวิ่งอยู่เนี่ยออกซิเจนที่ถูกใช้ขณะออกกำลังกายอยู่เท่าไหร่นะครับอยู่นี่คือแย่อะไรเงี้ยมันจะมีบอกหมดเลยนะครับในหน้านี้เราสามารถเปรียบเทียบได้ด้วยนะครับว่าในกลุ่มอายุเราเนี่ยส่วนมากมันเดินกันคนละกี่ก้าวอ่ะกดมามาจำนวนก้าวปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้บอกเปรียบเทียบการเฉลี่ยก็คือผมเนี่ยอยู่ในค่าเฉลี่ยเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยหก นะครับทุกคนเนี่ยจะอยู่ในค่าเฉลี่ยแบบเดินคนละประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แบบเนี้ย สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าเนี่ยกลุ่มอายุของผมเนี่ยจริงแล้วคนกลุ่มเรามันควรเดินแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วข้อที่เจ็ดการปรับแต่งเมนูลัดอ่ะทำได้ละเอียดมากนะครับคือผมสามารถปรับหน้าหลักออกมาเนี่ยเข้ามาให้มันเป็นหน้าลัดออกมาได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยปัดออกมาด้านขวาเนี่ยผมเป็นการสร้างโน้ตนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมคิดงานได้เนี่ยผมก็จะกดสร้างโน้ตเลยอันนี้เป็น Google Keep นะครับแล้วผมก็กดเข้าไปเลยรีวิว Galaxy ซี โฟร์ หก อะไรอย่างเงี้ยผมก็จดโน้ตเข้าไปได้เลยด่วนๆแบบนี้นะครับหรือว่าปัดต่อไปเนี่ยเป็นดัชนีพวกนี้เราตั้งได้หมดเลยเนี่ยอันนี้เป็นผลเฉลี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมอันนี้แบตเตอรี่ต่างๆโทรศัพท์นาฬิกาเครื่องคิดเลขพวกนี้ผมก็ตั้งนะครับผมเพราะผมใช้งานเครื่องคิดเลขบ่อยมากนะคิดเงินคิดอะไรเงี้ยทิปกี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้แล้วก็หน่วยวัดแปลงหน่วยได้นะพื้นที่เป็นเอเคอร์เป็นอะไรเนี่ยข้อมูลความยาวน้ำหนักความเร็วความสูงอุณหภูมิเนี่ยแปลงได้นะครับเนี่ยความเร็วจากเมตรต่อวินาทีเป็นอะไรเป็นนิ้วต่อนาทีอะไรเงี้ยก็แปลงได้นะแล้วก็อันนี้อัดเสียงเนี่ยเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับว่าเราจะเพิ่มอะไรเข้าไปซึ่งมันมีเยอะมากและมันละเอียดละเอียดมากนะครับนาฬิกาคู่ก็มีเวลาบินไปต่างประเทศเนาะนี่แล้วก็กดที่นี้นะครับเนี่ยมันก็สามารถที่จะเพิ่มอะไรเยอะๆได้เนี่ยเราสามารถมาจัดการตรงนี้ได้นะครับมีเพิ่มความเครียดการนอนหลับการติดตามรอบเดือนนะครับจำนวนก้าวการกินน้ำส่วนประกอบของร่างกายเนี่ยเส้นทางออกซิเจนในเลือดอาหารนะว่ากินไปกี่แคลเนี่ยสามารถเพิ่มได้เป็นหน้าย่อยแล้วเราก็กดได้เลย SmartThings ตัวเนี้ยจุดดีเลยเพราะว่าผมเพิ่มเข้าไปเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลเปิดปิดโทรทัศน์ข้างล่างแล้วถ้าเกิดว่าเราโหลดแอปอะไรมันก็จะมาขึ้นที่ควบคุมแต่ว่าสิ่งที่ผมชมก็คือว่ามันสามารถเพิ่ม Samsung Health ได้ค่อนข้างละเอียดนะเนี่ยคุณจะเอาจุดไหนที่คุณเน้นขึ้นก่อนมันก็จะสามารถทำตามที่เราต้องการได้มาถึงข้อติหรือข้อเสียของมันนะครับข้อที่หนึ่งคือมันวัดอัตราการเต้นของหัวใจบางทีเนี่ยมันจะเอ๋อนะครับบางทีมันจะต่ำเกินไปบางทีมันจะขึ้นสูงเกินไป โดยเฉพาะการออกกำลังกายเนี่ยอย่างเช่นการ weight training ผมเล่นเนี่ยบางทีมันขึ้นสูงเกินไปบางทีมันช้าครับมันตามไม่ทันคือมันต่ำไม่เหมาะกับการเล่น weight training อ่ะซึ่งของผมเนี่ยกดโหมดเป็นโหมด circuit training นะฉะนั้นมันจะมีผลกับคนที่ต้อง fix อัตราการเต้นหัวใจอะเต้นเยอะมากๆไม่ได้เป็นอันตรายอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราไม่รู้เนาะว่าอัตราการเต้นหัวใจเราเต้นเท่าไหร่เราออกกำลังกายหรือเราวิ่งหรืออะไรอยู่เนี่ยแต่ส่วนมากมันจะเป็นกับ weight นะผมลองไปเล่น weight ดูเนี่ยเป็นเลยนะครับคนที่ซีเรียสเนี่ยมันไม่ได้บางทีเนี่ยเพิ่งออกกำลังกายมันก็เต้นสูงเกินคือความเสถียรมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เรื่องนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณวิ่งบนลู่นะปั่นจักรยานมันวัดได้มันวัดได้แม่นดีนะหรือแม้กระทั่งคุณวิ่งออกข้างนอกจับดาวเทียมจับการเต้นหัวใจเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีผมก็คิดว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าผมก็เลยไปดูสื่อนอกครับสรุปว่าสื่อนอกที่ลงไปสิบชั่วโมงที่แล้วซึ่งโชคดีมากผมไปดูปุ๊บเจอเลยว่าเอ้ยเขามีปัญหาเดียวกันเลยคืออัตราการเต้นหัวใจเนี่ยมันยังมีความไม่เสถียรอยู่ในการเล่น weight หรือความไม่แม่นเรื่องความสูงอ่ะปั่นจักรยานแล้วมันวัดระดับความสูงเนี่ยมันวัดไปเรื่อยๆมันวัดจนสูงกว่าเขาอย่างเขาพันห้าตัวนี้มันพันหกพันเจ็ดพันแปดอะไรเงี้ยมันจะไม่ตรงกับคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็เจอมาใน weight training แต่ว่าพวกการวิ่งพวกอะไรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีช้าบ้างบางทีนะแต่ถ้าเทียบกับ Watch หกตัวเดิมเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วในฝั่ง Android คืออยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะถ้าไม่ใช่รวมนับนาฬิกาที่มาจากแบรนด์ออกกำลังกายจริงๆนะครับคือผมไปดูสื่อนอกเนี่ยเขาก็จะให้ประมาณ แปดจุดห้า มันจะมี เก้า แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะ หนึ่งจุดศูนย์ คือดีที่สุดเลย excellent นี่อยู่ประมาณ แปดจุดห้า เขาบอกถ้าจะให้ดีกว่านี้จะมันระดับประมาณ เก้า นะครับระดับ เก้า นี่คืออยู่ในเกณฑ์ดีมากๆคือแม่นมากๆนะครับไม่ว่าอัตราการเต้นหัวใจคุณจะเล่นเต้นต่ำหรือเต้นสูงอ่ะมันจะแม่นคือตัวนี้มันจะมีความเออๆของมันอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคุณใช้ออกกำลังกายเนี่ยมันยังคำนวณและยังเผาผลาญได้ดีอยู่ข้อที่สองคือมันชาร์จช้าครับมันชาร์จแค่สิบวัตต์อ่ะแล้วกว่าจะเต็มมันใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอ่ะซึ่งบางทีเรารีบออกไปแล้วที่ชาร์จอ่ะมันจำกัดมันจะต้องใช้ที่ชาร์จมันเท่านั้นมันจะใช้มาชาร์จแบบ reverse จากตัวข้างหลังของพวกโทรศัพท์พวกนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยข้อที่สามคือการใช้งานในการนอนหลับพวกเนี้ยมันอาจจะเทอะทะไปบ้างซึ่งวันแรกๆผมไม่ชินเลยเพราะว่าเวลานอนอะไรเนี่ยมันมันรู้สึกเป็นตุ้มๆใส่แล้วเรานอนเนี่ยมันไม่สะดวกเลยแล้วผมเป็นคนชอบนอนท่าเนี้ยซึ่งถ้าเป็นนาฬิกาที่มันจะมีน้ำหนักแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ๆอย่าง Ultra พวกเนี้ยจริงๆมันเป็นหมดนะ Apple Watch Ultra เนี่ยมันก็เป็นหมดหรือว่านาฬิกาที่ผมมีที่มันเรือนใหญ่ๆมันใส่เทอะทะแต่ว่าจากที่ผมใส่นอนเนี่ยยังไม่มีอาการที่แบบจับไม่ติดเรื่องการนอนนะผมว่า ergonomic ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาดีกว่าเก่าพอสมควรเลยไอ้ตัวเก่าอ่ะมันเลื่อนนะครับผมว่าไอ้สายตัวนี้มันทำมาดีกว่าเดิมแล้วถ้าที่ผมใช้มาก็ยังจับการนอนได้ค่อนข้างแม่นอยู่นะครับหลักๆข้อติก็จะมีประมาณนี้นะนอกนั้นฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยผมว่ามันครบสรุปแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณซื้อในราคา สองหมื่นสามพันสามร้อย ราคาเต็มนะถ้าคุณไปเน้นเรื่องกีฬาเนี่ยคุณไม่ได้เน้นเรื่องเอามาใช้กับ Ecosystem Samsung เนี่ยมันก็ยังจะมีตัวเปรียบเทียบนะพวกนาฬิกาออกกำลังกายที่มันแม่นๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้ฟีเจอร์ล้ำๆเนี่ยคุณก็ยังพอที่จะซื้อได้นะราคา สองหมื่นสามพัน แต่ตอนนี้มันราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ไงผมมองว่ามันคุ้มอะแล้วมันเป็นรุ่น eSIM ด้วยเป็น แอล ที อี ในตัวมันได้ทุกอย่างที่เป็นตัวท็อปของ Samsung วัสดุฟีเจอร์พวกนี้มันใส่มาสุดแล้วเท่าที่มันมีแล้วก็ราคาเนี่ยกับคะแนน แปดจุดห้า เนี่ยมันอาจจะไม่ถึง เก้า แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนไม่ได้ซีเรียสมากๆอะไรประมาณนี้ประมาณนี้คุณก็เลือกเอาว่าคุณใช้จุดไหนของมันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ